กราบสวัสดีครับผม อยู่ในช่วงไม่มีคลิปอะไรจะลงครับ วันนี้เราตัดสินใจที่จะเอาผลมังกรมารีวิวนั่นเอง โดยเราจะเจาะลึกกับผลนี้นะครับว่ามีความสามารถอะไรบ้าง ในตัวของผลมังกรนะครับมีราคาถึงสามล้านห้าแสนเลยนะครับ แล้วก็มีราคาของผลถาวรอยู่ที่ สองพันหกร้อย Robux นั่นเอง ซึ่งเป็นผลอยู่ในระดับ mythical เลยนะ ในผลนี้นะครับมีโอกาสที่จะเอามาขายอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์และมีโอกาส spawn เกิดอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลที่หายากเลยนะ ซึ่งในตัวของ skill เนี่ยมีอะไรบ้างไปดูกัน skill แรก skill Z นะครับจะเป็น skill Heat Wave Beam นะครับจะเป็นการที่เราอ่ะพ่นไฟออกไปทางที่เราเอาเมาส์เล็งไว้นะ skill นี้สามารถกดชาร์จเล็งเพื่อยิงได้นะครับแล้วก็ damage อยู่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อยถึงสามพันแปดร้อย นะครับถือว่าเป็นอีก skill ที่ระยะค่อนข้างไกลนะครับแล้วก็เล็งได้ง่ายด้วย skill นี้นะครับถ้าหากเรากำลังเล็งอยู่แล้วโดนโจมตีนะฮะ skill มันจะปล่อยออกไปเองแบบนี้นะครับ skill ต่อไป skill X Dragonic Cloud นะครับจะได้ตอนความชำนาญ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับโดย skill นี้นะจะพุ่งไปตามทิศทางที่เอาเมาส์เล็งไว้ใส่ศัตรูนะครับแล้วมอนจะติดสถานะเผาไหม้ด้วยนะ ซึ่งจะทำให้เลือดลดเรื่อยๆเป็นระยะสั้นๆนะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่ง skill นะครับที่ใช้ในการเปิดโจมตีได้ดีมากนะครับและใช้สำหรับการ พี วี พี ได้ดีเลย skill ต่อไป skill C นะครับ Fire Shower ซึ่งใช้ความชำนาญ สองร้อยห้าสิบ นะครับ skill นี้จำเป็นนะครับที่ต้องกดปุ่มค้างนะครับถ้าเราไม่กดปุ่มค้างเนี่ยมันจะโจมตีแล้วปล่อยทันทีเลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง skill นะครับที่สำคัญมากเลยเพราะโจมตีหมู่ด้วย แล้วก็สามารถขัดเป้าหมายได้ดี แล้วก็ damage ค่อนข้างแรงนะครับ ห้าพัน กว่าเลย แต่ก็เป็น skill ที่มีโอกาสไม่โดน damage เช่นกันนะครับ เพราะเป็นการโจมตีกระจาย และเป็น skill ที่มีระยะเวลา cooldown ที่นานมากนะครับ ต่อไป skill F นะครับ Dragon Fly นะครับ ใช้ได้ตอนความชำนาญ เจ็ดสิบห้า skill นี้จะเป็นเอาไว้บินนะครับผมซึ่งจะต้องกดปุ่ม F ค้างนะครับ และลูกเล่นของมันคือปีกอะสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยตาม level mastery ของเรานะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมาอธิบายทีหลังนั่นเอง ต่อไปนี่ถือว่าเป็นอีกสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับผลมังกรเลยนะครับผม คือการแปลงร่างนั่นเอง skill V Transformation หรือ skill แปลงร่างนะฮะสามารถใช้ได้ตอนความชำนาญ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งเป็น skill ที่สำคัญที่สุดสำหรับผลมังกรเลยนะ skill นี้ครับสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อเกจ Fury สีแดงเนี่ยต้องเต็มหลอดเท่านั้นนะครับหลังจากที่เราแปลงร่างนะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามจะกด skill หรือบินอยู่เฉยๆเนี่ยเกจ Fury ก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับพอเกจหมดเนี่ยเราจะกลับเป็นร่างคนเหมือนเดิม ในการแปลงร่างมังกรนะครับมีผลดีที่ช่วยให้เราได้รับ damage เนี่ยน้อยลงถึง หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ว่าจะเป็น damage ใดๆก็ตามนะครับจากผลปีศาจจากปืนหรือจากอาวุธประชิดอะไรก็ตาม ต่อไปจะเป็น skill หลังจากแปลงร่างมังกรนะครับ skill Z เหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้มีอะไรต่างไปจากเดิมนะครับไม่มี damage เพิ่มเติมขึ้นจากเดิมเลยครับผมก็คือ skill การพ่นไฟเหมือนเดิมครับเล็งได้ตามแบบเดิมทุกอย่างเลยต้องสังเกตดูนะครับทุกครั้งที่เราใช้ skill เนี่ยหลอด Fury จะลดเร็วมากนะครับต่อไป skill X Dragonic Cloud นะครับจะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีนะฮะเป็นการโจมตีกระจายสามทางนะครับค่อนข้างกว้างมากๆเลยครับผมหลังจากแปลงร่างเป็นมังกร skill นี้จะมี damage แรงขึ้นนิดนึงนะครับผมและยังคงสถานะเผาไหม้เหมือนเดิมที่แตกต่างจากเดิมคือตอนแรกก่อนแปลงร่างเนี่ยเป้าหมายเดี่ยวตอนนี้เป้าหมายกลุ่มนะครับต่อไป skill C นะครับจะเป็น skill ที่มี damage เยอะที่สุดนะครับแล้วก็มี damage เนี่ยจำนวน เก้าถึงสิบเจ็ด ฮิตเลย ซึ่งเยอะมากๆนะครับและมี damage รวมสูงสุดมากกว่า หกพัน damage ต่อครั้งเลยนะฮะเป็น skill ที่ค่อนข้างกว้างนะครับและมี cooldown ในการใช้ skill ครั้งถัดไปค่อนข้างนานเลย ถือว่านานมากๆเลยครับดูสภาพนะครับ skill นี่แบบอลังการเวอร์มากตีกระจายไปทั่วเลยนะฮะใช้ในการฟาร์มเวลค่อนข้างดีเลย แล้วพอเราใช้ skill มากครับเกจ fury หมดเราก็จะกลับเป็นคนโดยอัตโนมัติเองนะครับหรือสามารถกดปุ่ม V เพื่อกลับร่างได้เหมือนเดิม ต่อไปจะมาอธิบายนะครับว่ามังกรเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้ยังไงบ้างนะครับและเปลี่ยนที่ไหนบ้างนะครับมังกรนะครับสามารถเปลี่ยนสีได้หมด เก้า สีนะครับโดยตอนแรกสามารถเปลี่ยนให้หมด สาม สี มีสีเขียวสีน้ำเงินและสีแดงนะครับสามสีนี้ตั้งแต่ mastery level ศูนย์เลยนะครับผมส่วนอีก หก สีหลังจะได้ทุกๆ หนึ่งร้อย level mastery นะครับตามลำดับนี้เลยอันนี้เป็นภาพตัวอย่างครับสีส้มสีม่วงและสีน้ำตาลนะครับผมว่าสีน้ำตาลก็สวยดีนะต่อไปจะเป็นสีเหลืองสีขาวและสีดำนะครับส่วนตัวผมนี่ชอบสีขาวมากที่สุดแล้วนะดูดูแบบเท่ที่สุดแล้ว ต่อไปการเปลี่ยนสีของมังกรนะครับจะทำได้ทั้งหมด สาม ที่ที่เกาะลอยฟ้าโลกหนึ่งที่ข้างหลังปราสาทน้ำแข็งโลก สอง แล้วก็ข้างหลังเกาะเต่าโลกสามนะครับอยู่ตรงไหนกันบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับที่โลกหนึ่งตรงเกาะสกายแลนด์นะครับข้างหลังเมฆเนี่ยเราจะเห็นว่ามีวงกลมวงกลมอยู่นะครับซึ่งเอาไว้เปลี่ยนสีตามวงต่างๆนะครับถ้าเราเข้าสีเขียวก็เป็นสีเขียวนะครับเข้าสีม่วงก็เป็นสีม่วงสีแดงก็เป็นสีแดงอะไรอย่างนี้นะครับแต่ต้องเป็นระดับ mastery ที่เราไปถึงเท่านั้นนะครับผมและสีตัวมังกรเราก็จะเปลี่ยนไปแบบนี้นะครับระหว่างทางนะครับรู้สึกเห็นคนฟาร์มเลเวลอยู่ตรงนั้นก็อยากไปพิเรนแกล้งเขาขอโทษด้วยนะครับ <laughs> เอ้า เอากำทีเดียวตายเลย เอ้า ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษด้วยครับ รู้สึกผิดเลย ปกติไม่เคยฆ่าคนด้วยนะ ส่วนที่โลกสองนะครับ ตรงหลังปราสาท Ice Castle หรือปราสาทน้ำแข็งนะครับ ก็จะมี hoop ให้เราเปลี่ยนสีอยู่เหมือนกันเอาจริงบ้านตอนผมหาเนี่ยหานานนะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนของปราสาทเว้ย พอบินมาถึงเห็นไอ้ hoop ไว้เปลี่ยนสีมังกรอยู่ข้างหลังปราสาทเลยเนี่ย ไอ้กลมๆเล็กๆเนี่ย หาอย่างนานเลย เอาจริงรู้สึกว่าตอนนี้สีน้ำตาลนะครับ ตอน mastery สามร้อยมัน bug เลยนะ มันออกเป็นสีดำๆเลย ไม่รู้ว่า bug จริงป่ะแต่ตอนผมใช้แล้วตัวมันเป็นสีดำไปเลยเนี่ยเป็นสีดำอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่า bug จริงหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นสีน้ำตาลแล้วนะ ดูแล้วยังไงก็งง <laughs> ระหว่างทางจะไปโลกสามก็แวะตีบอสสักหน่อย เอาจริงนะครับ skill ผลมังกรเนี่ยสำหรับการเก็บเลเวลเนี่ยช่วงแรกถือว่าเป็นการเก็บเลเวลที่ยากมากมากๆเลย เพราะ skill มันแบบว่าค่อนข้างเป็นเป้าหมายเดี่ยวอะแล้วก็พอไอ้ skill หมู่เนี่ยมันมัน cooldown นานอะเอาไปใช้ผลอื่นฟาร์มเลเวลเร็วกว่าเยอะเลย แต่พอมีแปลงร่างเป็นมังกรตอน mastery level สามร้อยห้าสิบก็ถือว่าง่ายขึ้นเยอะเลยนะยากจากตอนแรกเยอะเลย ดูแต่ skill ที่หลังจากแปลงร่างมังกรนี่อลังการทั้งนั้นแถม cooldown เร็วขึ้นมากนะครับทำให้ฟาร์มเลเวลง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะ ต่อไปเราก็จะไปหาที่เปลี่ยนสีของมังกรที่โลกสามนะครับบริเวณเกาะเต่านั่นเอง จริง ๆ ตรงเนี้ยผมอะหลงทางอีกแล้ว มันอยู่ที่ข้างหลังของฝั่งตรงข้ามท่าเรือทางขึ้นนะครับตอนแรกผมมาตรงข้างหน้าท่าเรือเลยแล้วต้องไปทางตรงข้ามกันนะครับ นี่ครับตรงทางตรงข้ามของจุดท่าเรือฮะจะมีไอ้ hoop เนี่ยไว้เปลี่ยนสีนั่นเอง กว่าจะหาเจอ <laughs> นี่นะครับตามนี้เลยกว่าจะหาเจอเจ้า hoop เปลี่ยนสี <laughs> ต่อไปนะครับผมจะมาสรุปข้อดีและข้อเสียของผลมังกรนะครับตามวิกิ Blox Fruits Fandom นะฮะผมตามที่สรุปข้อดีข้อเสียของผลมังกรนะครับผลมังกรเนี่ยหลักๆจะเป็นที่ skill C นะครับเพราะว่าสามารถตัด combo ได้ slow ได้นะครับแล้วขัดจังหวะให้ดีรวมถึง hitbox กว้างแล้วก็ damage ที่แรงด้วยนะครับและ skill X นะครับไม่ว่าจะก่อนแปลงร่างหรือหลังแปลงร่างเนี่ยมีสถานะเผาไหม้เนาะซึ่งมันมีประโยชน์มากสำหรับการ พี พี นะครับรวมถึงใช้ต่อ combo ได้ดีอีกด้วยและที่สำคัญนะครับหลังจากแปลงร่างเป็นมังกรเนี่ยสามารถลด damage ที่ได้รับถึง หกสิบ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยถือว่าเยอะมากๆเลยนะต่อไปข้อเสียของผลมังกรนะครับผลมังกรนะครับไม่เหมาะสำหรับมาเล่นต้นเกมนะค่อนข้างเก็บเลเวลยากและเป็นผลที่ใช้ level mastery ค่อนข้างสูงนะครับถึงจะใช้การได้ดีสำหรับสาย พี วี พี นะครับค่อนข้างลำบากนะครับเวลาเจอศัตรูเล่นสายระยะไกลรวมถึงเวลาเราแปลงร่างเป็นมังกรนะครับจะเป็นเป้าหมายที่ค่อนข้างกว้างนะครับทำให้ถูกโจมตีได้ง่ายนั่นเองบาง skill ก่อนที่จะแปลงร่างมังกรอย่างเช่น skill X นะครับเป็นการโจมตีเป้าหมายเดียวนะครับถ้าหากไม่ได้แม่นพอก็ทำให้โดนตัด combo ได้ง่ายและที่สำคัญนะครับสำหรับสายมังกรนะฮะเราจะแพ้พวกใช้ดาบ Curved Dual Katana นะครับหรือดาบคู่โอเด้งนั่นเองเพราะว่าเขาสามารถตีโดยไม่สนเกราะของร่างมังกรได้เลยซึ่งเป็นดาบที่คนนิยมใช้ด้วยนะครับเพราะอย่างนั้นจริงๆอ่ะผลมังกรเอาไป พี วี พี ค่อนข้างยากเลยอันนี้ก็จะเป็นตารางสำหรับสายทำ combo นะครับซึ่งในเว็บไซต์ Blox Fruits Fandom Wiki นะครับเขาก็สรุปวิธีการทำ combo ของสายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบง่ายปานกลางหรือยากนะครับรวมถึงการทำ combo กับหมัดต่างๆอีกด้วยนอกจากนี้นะครับในเว็บไซต์นี้ค่อนข้างสรุปละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลตัวผลไม้ข้อมูลตาม map ต่างๆหรือข้อมูล quest อะไรอย่างเงี้ยครับลองเข้าไปดูได้นะครับอันนี้จะเป็นตารางโค้ด Blox Fruits นะครับลองเข้าไปกรอกดูนะครับผมอันนี้จะเป็นรวมโค้ดที่ยังไม่หมดอายุนะครับในเว็บนี้จะคอยอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่าโค้ดไหนหมดอายุแล้วโค้ดไหนยังไม่หมดอายุนะครับและตอนนี้นะครับช่องของเรามีการสมัครสมาชิก member เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆสายเกมสามารถสมัครได้ที่ราคา สามสิบห้า บาทก็เป็นการสนับสนุนของเราแต่สำหรับใครที่เป็นสาย trader นะครับผมแนะนำว่าให้สมัครราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับคุณจะได้สัญญาณดีๆแล้วก็ได้ Discord สำหรับการแชร์ข้อมูลในการเทรดนะครับจบสำหรับช่วงขายของนะครับขอบคุณมากสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามมากๆนะครับผมตอนนี้ช่องของเราก็เดินทางมาถึง หนึ่งพันห้าร้อย subscribe แล้วนะครับอ่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็เป็นการทำมังกรบักแค่มังกรขับเรือนั่นเองนะฮะสามสิบวิไม่มีอะไรมากครับ